การใหญ่เลยที่คนทั้งประเทศรอฟังความคืบหน้านะคะ ว่าเอ๊ะบอร์ดเขาจะเคาะออกมากันเมื่อไหร่เรื่องเงื่อนไขในการแจกจ่ายเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท เมื่อวานนี้จริงๆจะมีการประชุม ปรากฏว่าก่อนจะมีการประชุมได้ประมาณไม่ถึงชั่วโมงไม่กี่ชั่วโมงด้วยซ้ำไปนะคะ ทางคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังแจ้งต่อสื่อมวลชนนะคะว่าการประชุมขอเลื่อนไปก่อน มันยังมีหลายประเด็นค่ะ
อืม
ที่ยังไม่ได้ข้อสรุปโอ้โหได้ยินแบบนี้แล้ว คนจากเดิมทีที่ก็กังวล ลังเลอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะจะมีหรือไม่มีจะไปต่อไม่ได้ไปต่อหน้าโครงการนี้พอโอ้โหคณะกรรมการมาเลื่อนประชุมยังไงดีล่ะนะคะ
คือเมื่อวานนี้บอกเลยก่อนประชุมบอกว่าจะเป็นการเคาะเงื่อนไขเลยนะคะเงื่อนไขการแจกอ่ะมันต้องเป็นการประชุมที่งวดมากๆแล้วก็สำคัญมากๆเอาแต่เลื่อนไปแล้ว
ถูก ใช่ เลื่อนไปแล้วค่ะคุณจุลพันธ์ลงมาบอกเองเลยกับผู้สื่อข่าวนะคะประจำกระทรวงการคลังแล้วก็บอกว่ามีการสั่งเลื่อนประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนนโยบายดิจิทัลจากเดิมที่จะมีการหารือกันตอน 4 โมงเย็นเพราะว่าคณะทำงานยังไม่ได้ข้อสรุปหลายเรื่องค่ะที่จะเอามาเสนอต่อคณะอนุกรรมการแล้วก็ยังต้องใช้เวลาเพื่อหาข้อสรุปด้วยเลยจำเป็นต้องเลื่อนไปสำหรับการประชุมเมื่อวานนี้ในขณะที่คณะทำงานนะคะกลับไปประชุมเพิ่มเติมในประเด็นที่ยังคงค้างอยู่จะได้เกิดความรอบคอบรัดกุมมากที่สุดแล้วก็ให้ฝ่ายเลขามานัดประชุมกันอีกครั้งหนึ่งคาดว่าน่าจะสัปดาห์หน้ายืนยันทุกอย่างยังอยู่ในกรอบเวลานะคะไม่ได้ทำให้โครงการล่าช้าทางด้านคุณจุลพันธ์ก็ยืนยันว่าการเลื่อนประชุมก็ไม่ได้เกี่ยวกับที่หลายฝ่ายออกมาแสดงความเป็นห่วงรวมถึงการคัดค้านนโยบายนี้รัฐบาลยังตั้งเป้าโครงการ 1 กุมภาพันธ์ 67 เหมือนเดิมแต่ถามว่าแอบกังวลไหมก็มีอยู่บ้างนะคะความกังวลเพราะว่ามันมีข้อจำกัดอยู่หลายเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ซึ่งก็ไม่คุ้มที่จะแลกกับการทำให้โครงการเกิดเร็วขึ้นนะคะเช่นเรื่องความปลอดภัยของระบบที่จะต้องทดสอบให้พร้อมแต่ถ้าหากไม่ทัน 1 กุมภาพันธ์พร้อมจะไปบอกนายกขอเลื่อนโครงการออกไปก่อนแต่โครงการนี้ยังไงก็ต้องเดินหน้าต่อค่ะ
เราพยายามทำตามเป้าหมายเดิมคือ1 กุมภาพันธ์ก่อนนะครับ สุดท้ายมันจะทันหรือไม่มันมีข้อจำกัดซึ่งหลายสิ่งหลายอย่างมันก็ควบคุมไม่ได้และเราไม่สามารถที่จะไป แลก กับความเร็วได้เช่นเรื่องของความมั่นใจในระบบเช่นเรื่องของความปลอดภัยของข้อมูล เช่นเรื่องของ privacy เช่นเรื่องของ data security กระบวนการ test ระบบเนี่ยนะครับทำ load test ทำการทดสอบเพื่อป้องกันการเข้ามาแฮ็กมาอะไรเงี้ยนะครับมันใช้เวลา ซึ่งพวกนี้ไม่ว่าอย่างไรก็ตามผมเอง รวมถึงคณะอนุกรรมการท่านนายกรัฐมนตรีเองด้วยก็ตามเนี่ย ไม่ ไม่แลกเรื่องพวกนี้กับความเร็ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายมันจะต้องเมื่อไหร่ก็ตามหากมันไม่ทัน1 กุมภาพันธ์จริงๆก็เลื่อน <laughs> ผมก็พร้อมจะไปบอกท่านนายกรัฐมนตรีครับก็ต้องบอกด้วยข้อเท็จจริงแค่นั้นเองครับ
ถ้าฟังเอานะวันนี้นะคะ หมายความว่ามาชัวร์แหละ แต่อาจจะมาช้า อาจจะช้ากว่าเดิม ในขณะที่การเข้าร่วมโครงการก็ยืนยันว่าไม่ใช่การลงทะเบียนนะคะ แต่ว่าต้องมีการยืนยันตัวตนตามที่ธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนดเอาไว้ แล้วก็ต้องกดรับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการด้วย ส่วนใครที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่มีอินเทอร์เน็ต ยืนยันตัวตนได้ในหลายวิธี อย่างไปที่ธนาคารก็ได้ เขาจะมี QR code นะคะ เป็นแผ่นให้ใช้ในการสแกนจ่ายหรือใช้บัตรประชาชนแทน กรณีเฉพาะคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ ไม่ได้ใช้กับแบบนี้กับทุกคน
ค่ะ
ส่วนระยะทางบ้าง ระยะทางในการใช้จ่ายคุณจุลพันธ์บอกว่า มีการยกเลิกเงื่อนไข 4 กิโลเมตรไปแล้วนะ แต่รัศมีจะเท่าไหร่ เดี๋ยวรอคุยกันอีกทีหนึ่ง
ทีนี้อีกเรื่องนึงค่ะเงินมาจากไหนเงินมาจากไหนที่มาของเงินงบประมาณตอนนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปต้องรอการประชุมของคณะอนุกรรมการครั้งถัดไปแต่ยืนยันว่ากรอบใหญ่ขณะนี้จะใช้งบประมาณ 5.4 แสนล้านบาทนี้นะคะจะเป็นการใช้งบประมาณปี 67 หรือไม่หรือจะเป็นการกู้จากธนาคารออมสินตามที่ประกาศไว้ตอนแรกอันนี้ยังตอบไม่ได้เพราะมีตัวเลือกหลายตัวเลือกค่ะให้กับรัฐบาลเลือกสุดท้ายก็ต้องรอคณะกรรมการและก็รอท่านนายกเนี่ยเคาะพิจารณากันอีกทีส่วนกรณีของคุณรสนาโตสิตกูลนะคะที่เธอไปยื่นหลายหน่วยงานเลยบอกว่าตรวจสอบนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตหน่อยคุณจุลพันธ์บอกว่ากลไกในการยื่นตรวจสอบเป็นสิทธิ์ของประชาชนที่ทำได้ใต้กรอบรัฐธรรมนูญค่ะก็ยินดีที่จะได้รับการตรวจสอบนะยืนยันว่าทุกอย่างทำไปภายใต้กรอบกฎหมายไม่มีช่องทางในการทุจริตคอร์รัปชันแน่นอนนะว่าแบบนี้นะคะส่วนที่หลายฝ่ายออกมาตั้งข้อสังเกตว่านโยบายนี้เงินเยอะขนาดนี้จะทำให้เกิดการฟอกเงินหรือหัวกันผลประโยชน์ต่างตอบแทนกับร้านค้าในการทุจริตหรือไม่ก็ยืนยันว่าการใช้จ่ายนี้ไม่ต่างจากการใช้เงินบาทแต่เป็นการกำหนดแบบมีเงื่อนไขส่วนถ้าใครจะไปยอมแลกส่วนต่างเพื่อเอาเงินสดไปใช้อันนั้นก็แปลว่าคุณยอมขาดทุนแต่ข้อมูลทั้งหมดจะถูกตรวจสอบและถูกบันทึกด้วยระบบบล็อกเชนค่ะซึ่งไม่มีใครสามารถเข้าไปแก้ตัวเลขข้อมูลได้สุดท้ายจะสามารถตรวจสอบข้อมูลย้อนกลับไปและดำเนินคดีกับคนกระทำผิดกฎหมายได้นะคะล่าสุดก็ได้มีการเตรียมเสนอตั้งคณะอนุกรรมการอีกชุดและเอาไว้สำหรับการตรวจสอบทุจริตในโครงการค่ะ
พูดถึงการตรวจสอบจริงๆ ปปช.เขาก็เคลื่อนไหวแล้วนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นการตรวจสอบเสียทีเดียว แต่บอกว่าจับตาดูอยู่ แล้วก็เตือนแล้วนะ ถ้าหากว่ามันเกิดความผิดพลาดเกิดความเสียหายในภายหลัง ฝืนทำอะค่ะแล้วเกิดความเสียหาย
อืม
คนทำต้องรับผิดชอบอันนี้ปปช.เคลื่อนไหวแล้วส่วนเมื่อวานนะคะที่รัฐสภาในการประชุมกรรมาธิการการพัฒนาเศรษฐกิจสภาผู้แทนราษฎรมีคุณสิทธิพลวิบูลย์ธนากุลสสรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะประธานกมธ.พิจารณานโยบายดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาลค่ะโดยมีคุณดารณีแซ่จูนะคะผู้ช่วยผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยสายกำกับระบบการชำระเงินและคุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินพร้อมด้วยตัวแทนจากคลังและปปช.ชี้แจงให้ข้อมูลคุณดารณีย้ำว่าโครงการนี้งบประมาณตอนนี้ตัวเลขอาจจะเป็น 560,000 หรือ 540,000 ล้านก็ตามผู้ที่มีสิทธิ์ต้องอายุ 16 ปีขึ้นไปแล้วก็ได้รับเงิน 10,000 บาทรัฐบาลต้องการจะกระตุ้นการอุปโภคบริโภคประชาชนแต่ในมุมของธปท.เองก็เห็นว่าตัวเลขเศรษฐกิจครึ่งปีแรกที่จะเกี่ยวกับการบริโภคภาคเอกชนมองว่าจำเป็นนะคะต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยรวมผ่านโครงการยังไม่มากนักเนื่องจากว่าภาพรวมของการบริการของการบริโภคภาคเอกชนขยายตัวได้สูงค่ะตลาดแรงงานก็ฟื้นตัวต่อเนื่องแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผลของโครงการต่อเศรษฐกิจอาจจะไม่ได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยคุณสิทธิพลเองเปิดเผยหลังการประชุมบอกว่าเดี๋ยวรอความชัดเจนของนโยบายก่อนจากผู้แทนกระทรวงการคลังนะคะที่ยังไม่สามารถให้รายละเอียดที่ชัดเจนได้แต่ก็ยังให้โอกาสนะในการทำนโยบายแล้วก็ยังคงตั้งความหวังเชื่อว่ารัฐบาลจะพยายามฟังเสียงรอบด้านทั้งข้อเสนอแนะแล้วก็ข้อทักท้วงซึ่งจะเป็นกระบวนการสำคัญที่ทำให้รัฐบาลออกแบบนโยบายได้ดีแล้วก็ไม่ทำให้เกิดผลเสียหรือถ้ามันจะมีผลเสียก็ขอให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย